รู้หรือยัง ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ หากติดโควิด สิบเก้า ประกันสังคมดูแลให้ นายทศพล กฤษวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กล่าวถึงกรณีผู้ประกันตนภาคสมัครใจ ตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ หากเกิดเจ็บป่วยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ประกันสังคมจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วยแล้วขาดรายได้ให้ครับ โดยนายทศพลกล่าวว่าสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า หากมีอาการเจ็บป่วยสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่เลือกไว้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เว้นแต่เป็นกรณีฉุกเฉินให้เข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดสปส.หรือสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินให้เมื่อแพทย์ตรวจแล้วพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า จะได้รับค่าทดแทนการขาดรายได้อันเนื่องมาจากการเจ็บป่วยและต้องหยุดงานตามคำสั่งของแพทย์ในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างหรือวันละ แปดสิบ บาทครับ ส่วนผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่สมัครเป็นผู้ประกันตนภาคสมัครใจที่ประกอบอาชีพอิสระหรือเป็นแรงงานนอกระบบเช่นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรรวมไปถึงพนักงานอิสระต่างๆที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์และไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ หากมีอาการเจ็บป่วยขอให้เข้ารับการรักษาโดยใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าและหากพบว่าป่วยต้องหยุดพักจะได้รับค่าทดแทนการขาดรายได้สูงสุดวันละ สามร้อย บาทและได้รับไม่เกิน เก้าสิบ วันทั้งนี้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าทดแทนการขาดรายได้หากเจ็บป่วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงภาวะวิกฤตเช่นนี้ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจะเร่งพัฒนาปรับปรุงสิทธิประโยชน์รวมทั้งปรับปรุงการให้บริการให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับนายทศพลกล่าวต่อไปว่าในกรณีที่มีเหตุข้อสงสัยให้สอบถามได้ที่ศูนย์ฮอตไลน์ เพื่อประสานการใช้สิทธิ์ระหว่างผู้ประกันตนและสถานพยาบาลโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง สาม ถึง สี่ ในวันเวลาราชการและสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ